ช่วง Rich Roots สนับสนุนโดย CLC Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ CLC BC Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BCR Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว
เฮ้ยน่ารักจังเลยอะ เก๋มากเลยคุณผู้ชม อุ้ยน่ารักจังเลยอะอุ้ยร้านเก๋ๆแบบนี้อยากเจอเจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้านอยู่ไหนคะ
สวัสดีครับผมเองครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอจนได้ค่ะเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ ครับผม
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผมปรีชาสัทธานนท์กุลนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของปังปังรันที่เห็นน่ารักน่ารักเก๋ๆอันอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
<laughs> คุณผู้ชมคะเฮียคิมนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ปังปังรันเนี่ยแบบว่าเก๋มากๆเลยค่ะเพราะว่าพอโอโจเห็นแล้วก็แบบอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักมากเลยเพราะว่า หน้าตามันแบบ ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยอะค่ะ
ครับ
เฮียคิมคะได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นแรงบันดาลใจตั้งแต่เด็กก็คือว่าชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นการ์ตูนน่ารักน่ารัก
ญี่ปุ่น
อะไรประมาณอย่างนี้ แล้วปรากฏว่าตอนเป็นเยาวชนอายุยังไม่ถึง25ก็ได้ทุนเยาวชนญี่ปุ่น
<laughs> ค่ะ อ๋อ
ไปสร้างความสัมพันธ์ระดับเยาวชนร่วมกัน
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าพอไปได้สัมผัสแล้วรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นนี่มีอะไรที่เก๋ๆน่ารักเวลาจะคิดมีครีเอทีฟน่ารักน่ารัก
น่ารัก อ๋อเฮียคิมก็เลยไปได้ไปญี่ปุ่นด้วย
แล้ว ตัวเองก็เรียนทางด้านดีไซน์จบสถาปัตย์จุฬามา
อุ้ยศิษย์เก่าสถาปัตย์จุฬา
ก็เลยอยากจะ คิดสร้างสรรค์อะไรที่มันแปลกๆเก๋ๆแต่เก๋ๆต้องอร่อยด้วยถ้าเป็นขนม
ค่ะ ต้องอร่อยด้วย
ถูกต้องครับ
อืมเลยเป็นที่มา
ใช่ ครับ
ของขนมปังปังรัน
ปังปังรันใช่ครับ
แล้วก็ทำไมถึงใช้ชื่อนี้คะเฮีย
ก็เป็นคนชอบการ์ตูนชอบแอนิเมชันชอบตัวตุ๊กตุนตั้งแต่เด็กแล้วบังเอิญว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไอ้คำว่า
อ่า ค่ะ
run อะไร run run เนี่ยเป็นเกมอะไร
อ่า
ฮิตๆขึ้นมา
ก็เลยใช้ชื่อนี้
ก็เลยเอามา match กับคำว่าปังปัง
ก็เลยเป็น
มันก็เลยออกมาเป็นปังปังรัน
ปังปังรันโอ้โห
แล้วคำว่า run มันมีคำว่า active ด้วยไง
อ๋อมัน
คือ active ของผมเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าเราต้องคิดอะไรแปลกใหม่ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง
เก๋
อย่างไอตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราเปิดตัวเมื่อเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
เราผมเรียกว่าปังแท่งแฟนตาซีราดซอส
ปังแท่งแฟนตาซีราดซอส
พอมางานนี้เนี่ยผมเพิ่มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาผมใช้คำว่า ปังบอลสุขภาพราดซอส
ปังบอลสุขภาพราดซอสค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะคือเห็นแค่ไอ้ไม้ไม้นี่ก็แปลกแล้วนะคะเฮียคิมแล้วมันแปลกมากแล้วมันเจ๋งตรงไหนคะเนี่ย
ครับ มันเจ๋งตรงที่ว่ามันเป็นลูกบอลที่ผสมธัญพืชเข้าไป
โอ้
มีอัญชันงาดำแล้วก็แครอทซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพ
โอ้ค่ะ
นะ ที่เห็นผมหน้าเด้งหน้าเด้งอยู่อย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่อะไรถูกเพราะว่า
คือทานอันนี้ โอ้โห
มันบวกคอลลาเจนเข้าไปอีก
คุณผู้ชม
เดี๋ยว
ขนมปังบอลของเราใส่คอลลาเจนน่ะ
อย่าเพิ่งรีบทานนะครับ เดี๋ยวจะหน้าเด้งไปกว่านี้
นี่ เดี๋ยวจะน่าได้ไม่แบบนี้
ครับ
เก๋มากค่ะ
อ่า
ก็คือเฮียคิมก็คิดแบบ create มากเลยนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นแบบรูปแบบก็ดีคราวนี้เรามาดูซอสกันบ้าง
ครับผม
ซอสนี่คือจริงๆแล้วโอโจเนี่ยค่ะเห็นมาใน Facebook ว่ามันน่ารักมาก
ครับ
เดี๋ยวขอให้เฮียคิมแนะนำเลยดีกว่าค่ะมีซอสอะไรบ้างคะ
คือซอสตัวนี้เนี่ยแน่นอนตอนแรกที่เราออกมาเลยมีอยู่ 3ตัวด้วยกันใช่ไหมครับเป็นซอส
ค่ะ ค่ะ
basic ที่ว่าคนไทยเนี่ยทานได้ง่ายก็คือมีตัวช็อกโกแลต
ค่ะ ช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
และก็เป็นเทรนด์กระแสนิยมก็คือชาเขียว
ชาเขียวกำลังนิยมเลย
2 เดือนถัดมาเพิ่มอีก2ซอส
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้ได้รับความนิยมมากเลยก็คือตัว sour cream cheese
Sour cream cheese
วัยรุ่นนี่ชอบแบบออกเปรี้ยวเล็กนิดมีชีสหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวถัดมาเอาใจคนรักกาแฟ
อื ม ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะของตัวกาแฟขึ้นมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
โอ้
ครับก็จะมีด้วยกัน5ตัว ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนิดนึงค่ะ อันนี้เด็กทำขนมปังนะ
ครับจะสังเกตนะครับว่าอ้วนท้วมสมบูรณ์
<laughs> ทุกคนนะคะ
เพราะว่ามันอร่อย
เดี๋ยวพอดูก่อนที่เราจะมาดูวิธีการทำนะคะเราก็จะดูว่ามีซอสอะไรบ้างอันนี้สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ชาเขีย
ชาเขียวช็อกโกแลต
ว ช็อกโกแล ต
กาแฟ
กาแฟ
ครีมชีส
อ๋อเป็นชีสนะคะ sour cream cheese แล้ววิธีการทำนะคะพอสมมติว่าลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์เราไปละวัตถุดิบที่เราจะให้เขามีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็คือว่าอย่างแฟรนไชส์ซียุคใหม่นี่จะเป็นสไตล์แบบ แม่บ้านยุคใหม่อย่างน้องโอ๋ที่ว่าเป็นคนทำงานเป็น office woman
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่ในเวลาจะทำแฟรนไชส์ซีเราก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นของที่ทำได้ไม่ยากที่อยู่หน้าร้านเพราะฉะนั้นน้องโอ๋เนี่ยก็เพียงแต่ว่าเอาผงซอสที่ผมทำไว้เนี่ยดีไซน์
ค่ะ ผงซอส
เป็นสูตรสำเร็จรูปผงซอสสำเร็จรูปตัวนี้เนี่ยเพียงแค่ว่าเอามาเคี่ยวกับน้ำกับนม
โอ้
ง่ายๆก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็น
ก็จะเป็นน้ำซอสคือแบบเป็นผู้หญิงยุคใหม่แบบทำกับข้าวไม่ได้เลย
อ่า
ก็สามารถทำได้
ประมาณนั้น
เพราะว่าง่ายมากเลยอ่ะพอเราได้น้ำซอสแล้วเรื่องของขนมปังนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ตัวขนมปังก็อบเสร็จ สำเร็จรูปให้กับแฟรนไชส์ซีเหมือนกัน
อ๋อคือทางเฮียก็คือจะอบสำเร็จรูปไว้ให้แล้ว
อ่า ใช่ครับใช่ครับฮะ
ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้คือปังบอล
อ่า
รสแครอท
อันนี้รสแครอทค่ะคุณผู้ชม
คอลลาเจนพลัส
คอลลาเจนพลัส
อย่าลืม
อย่าลืมคอลลาเจนพลัส
ฮะครับ
<laughs> ก็จะให้วัตถุดิบไปอย่างนี้
มีตัวนี้แล้วก็จะมีตัวหนึ่งอันนี้สำหรับปังแท่ง
ปังแท่งแบบนี้ใช่ไหมคะปังแท่งแบบนี้
ตัวปังแท่งใช่ ก็จะมีอบเสร็จให้แล้วเป็นรูปต่างๆน่ารักน่ารัก
มีรูปดาวมีรูปหอยอุ้ยน่ารักเชียว
มีรูปดอกไม้
นี่เก๋มากค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วพอถึงเวลาที่ พอได้แฟรนไชส์มาแล้วเราก็มาแค่ปรุง
ใช่
แบบปรุงให้ร้อนเฉยๆใช่ไหมคะอย่างเช่นแบบนี้
อ่า ก็คือตัวปังแท่ง ปังแท่งปิ้งโดยให้รู้สึกว่ามันมีเนยมาการีนเดี๋ยวต้องทาเนยมาการีนลงไปที่ตัวเนื้อปัง
ปิ้ง
เพื่อให้มีเกิดความเค็มพร้อมกับหยอดน้ำตาลลงไปเล็กน้อย
ทาเลยค่ะ ต่อน้ำตาลนิดหน่อย
ครับ
ก็ไม่ยากเลยนะคะ
ไม่ยากเลย พอให้อุ่นๆครับ
เออเอาซอสอะไรดีนะหน้าตาแบบนี้
ครับ
เอาเป็น
สงสัยต้องเป็นสตรอเบอรี่แน่เลย
<laughs> ไม่เอาดีกว่าอยากจะลองอันนี้
อ๋อครีมชีส
ครีมชีสนะคะ
แสดงว่าวัยรุ่นมากเลยนะครับ
วัยรุ่นค่ะ ครีมชีสนะคะ
ก็เพียงแต่ว่าหยอดลงไปตรงกลางของตัวดอกไม้แล้วมันจะค่อยๆกระจายออกไป
ค่ะ มันจะกระจายของมันเอง
ไม่ใช่ดาวกระจายนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะกระจายของเขาเองนะ
ครับจากนั้นก็มาด้านนี้เลยครับ
ค่ะ อ๋อนี่คุณผู้ชมคะพอเสร็จแล้วนะคะเลือกซอสเสร็จแล้วนะคะก็มาเลือกท็อปปิ้ง
ก่อนท็อปปิ้งก็ต้องมีแยมก่อน
นะ
ราดเป็นเส้นให้สวยงาม
ก่อนจะเป็นท็อปปิ้งต้องราดแยมก่อน
คุณโออยากได้แยมอะไรมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่และก็กล้วย
เอาสตรอเบอรี่ดีกว่าค่ะ
สตรอเบอรี่นะครับ เขย่าเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มีเกิดฟองอากาศ จากนั้นเราก็บีบลงไปนะครับ วิธีการง่ายๆครับ
ก็ต้องแบบว่ามี create นิดนึง
ต้องเป็นคนที่แบบว่า รักการประดิษฐ์เล็กน้อยซึ่งทำไม่ยากเลย
<laughs> ทำไม่ยากค่ะ
นะครับ จากนั้นเนี่ยก็โรยท็อปปิ้งมีให้เลือก
โอ
หน้าท็อปปิ้ง
้ เอา
อะไรดี
โกโก้ครันช์กับเยลลี่ดีกว่า
อ๋อครับคุณโอเป็นคน มักน้อยนะปกติเขาเลือกอันเดียว นะ
<laughs> ปกติเลือกอันเดียวที่ฉันเลือกสองอย่าง
เอ่อ สองอย่าง นะครับแล้วก็อันนี้เยลลี่แดง
เยลลี่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็วัยรุ่นชอบอีกนะเยลลี่แดงเนี่ย
ค่ะ
ครับ ว่าโอเค
โอเค
ประมาณนี้
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่พอได้มาแบบนี้แล้วก็ต้องรับประทานใช่ไหมคะจะทานเลยเหรอเนี่ยจะทานดีไหมอะ ลองนะคะ
ครับผม
เป็นสิ่งที่แบบไม่อยากทำเลยค่ะเพราะเป็นผู้หญิงที่แบบ healthy แต่เฮียคิมบอกว่าแบบผสมคอลลาเจนไปด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากจะหน้าเด้งบ้าง อืม อร่อย อร่อยมาก
ครับ
จริงๆ ขอบอก
ครับ
เฮียคิมคะ
ครับ
แล้วแฟรนไชส์ทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
เราสตาร์ทเริ่มต้นเลยนะสำหรับผู้ที่อยากจะทำธุรกิจโดยเฉพาะที่มีผู้ที่มีเงินกระเป๋าแบบ
ค่ะ
economic
เอ้ยประหยัดนิดนึง
อ่า eco scale เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นที่12,500
นะคะ
บาท
12,500 บาท
ครับผม
ถูกมาก
ครับใน12,500เนี่ยเป็นเงินทุนที่แฟรนไชส์ซีลงทุนจริงๆแล้วได้รับไปทั้งหมดจริงๆ
ค่ะ
เพราะเราถือว่าเราเป็นการเปิดตัว แบรนด์ใหม่สินค้าใหม่เราก็เลยอยากจะให้ตรงนี้มอบเป็นให้กับผู้ที่เริ่มลงทุนไปพร้อมๆกับเรา
น่าสนใจมากค่ะราคาไม่สูงค่ะ
นะครับ ก็เฉพาะอย่างยิ่งเลยในงานนี้จาก12,500 บาทเนี่ย ผมให้โปรโมชั่นพิเศษที่ 9,500 บาท
โอ้
ได้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมขาย
ค่ะ
ครับ
ก็คืออุปกรณ์ครบหมดเลยพร้อมขายได้เลยคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าโอโจเกิดแบบติ้งไอเดียขึ้นมาคุณผู้ชมคะว่าเอ๊ะเราเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่นะแบบแรงบันดาลใจที่ราคาไม่แพงแบบนี้
ต้อง ครับ
น่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจกันค่ะเจคิมคะวันนี้แบบได้แบบว่าไอเดียเก๋ๆเยอะแยะมากมายในการต่อยอดธุรกิจในช่วงของ Rich Route มากๆเลยค่ะเดี๋ยวก่อนจากกันไปนะคะอยากให้เฮียคิมค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่บอกว่า เอ๊ะยังจับอะไรยังไม่ถูกเลยไม่รู้จะเริ่มธุรกิจยังไงดีจากประสบการณ์แล้วอยากจะแนะนำอะไรเด็กๆบ้างคะ
ครับอันดับแรกเลยก็คือว่าตัวผู้ที่ลงทุนเองเนี่ย
ค่ะ
ต้องรักในขนมประเภทนี้ เก๋ๆน่ารักน่ารักอร่อยอร่อยราคาไม่แพงเพราะว่าผมขายในราคา20และ25
ค่ะ ค่ะ
บาท
ค่ะ
นะครับถือว่าไม่แพงเลยสำหรับ ทั้งกลุ่มลูกค้าเองและกับผู้ที่ลงทุนแฟรนไชส์ซีเอง
ค่ะ
นะครับซึ่งอยากมีไฟ แต่บางที
มีไฟ
มีไฟแรงแต่ว่าต้องมีงบประมาณจำกัด
ค่ะ
ก็สามารถที่จะลงทุนกับธุรกิจอันนี้ได้
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากร้านปังปังรันด้วยนะคะอยากให้เฮียคิมค่ะ
ครับ
ฝากถึงช่องทางในการติดต่อค่ะคุณผู้ชมเขาอยากจะแบบว่าแหมอยากจะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ติดต่อมาได้ทางไหนบ้างคะ
ครับ อันดับแรกเลยก็ต้องเป็นโทรศัพท์ก่อนนะครับโทรมาที่มือถือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์ 086 081 086-086-9889 จำง่ายๆอีกครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
086-086-9889 นะครับหรือจะเข้ามาชมใน
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
ของบังบังรันได้นะครับ
ค่ะ
บังบังรันเราใช้ตัว B boy บังบังรันนะครับ
ค่ะ
ที่ตามโลโก้นี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะมีให้ขึ้นมา เพียงเข้าไป search ใน Google ก็จะพบบังบังรันของเรา
ค่ะ
ครับผม
แล้วนอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ท่านใดนะที่สนอกสนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในรายการของเราเนี่ยแหละค่ะ กับช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจนะคะ ทุกสัปดาห์ทุกวันนะคะ เราจะมีเรื่องราวดีๆ ในการต่อยอดธุรกิจมาฝากคุณผู้ชมเสมอเลยค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณเฮียคิมมาก ๆ เลยนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ